สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass Gaming นะครับกับ Monster Hunter World Iceborne Video นะครับในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะนำมาเสนอนั้นก็คืออาวุธที่ผมมองว่าเป็นอาวุธที่ดีที่สุดเลยนะครับในการฟาร์ม Safi'jiiva นะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าในการฟาร์ม Safi'jiiva หรือว่าจัดการกับ Safi'jiiva นะครับให้ได้ reward level เยอะๆแล้วก็ตีให้มันตายเร็วๆเนี่ยควรจะใช้อาวุธอะไรใช่ไหมครับวันนี้ผมจะให้คำตอบกันเลยนั่นก็คือ Light Bowgun นะครับและปืนที่ดีที่สุดในการฟาร์ม Safi'jiiva นั้นก็คือปืนของตัวมันนั่นเองนะครับชื่อว่า Safi Aquashot เลยหลายๆคนนะครับอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้กันมาแล้วนะครับกับ Safi Aquashot นะครับ Safi Aquashot เนี่ยมันเป็นปืน Light Bowgun ที่ drop มาจาก Safi'jiiva นะครับหลักๆเลยมันเป็นปืนธาตุน้ำนะครับมันสามารถยิงกระสุนได้ถึงสองแบบเลยนั่นก็คือ Sticky Ammo นะครับแล้วก็ Water Ammo นะครับหรือว่ากระสุนน้ำของเรานั่นเองที่มันยิงกระสุนได้ถึงสองแบบนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันสามารถยิง Rapid Fire Sticky สองได้หรือว่า Sticky สองนะครับอ่ายิงออกไปสองนัดและอีกอย่างหนึ่งคือมันก็ยิง Rapid Fire ของกระสุนน้ำได้ด้วยนะครับกระสุนตัวนี้และที่สำคัญเลยมันมี recoil ที่ค่อนข้างต่ำรวมไปถึงมันยังถือกระสุน Sticky สามได้ด้วย Sticky สองก็ได้นะครับถือกระสุนน้ำได้เยอะด้วยนะครับถ้าเรา Awaken เป็น Elemental Cap เข้าไปนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูเลยตอนหลังนะครับว่ามันเป็นมีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับทางฝั่งของ Sticky นะครับผมก็เคยได้ทำชุดเซตเอาไว้แล้วนะครับในการฟาร์ม Safi'jiiva แล้วก็ชุดเซตต่างๆเลยว่าในการที่เราจะยิง Sticky เนี่ยเราจะต้องจัดชุดเซตยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ก็ไปติดตามชมคลิปตัวเก่าของผมอันนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านบนตรงนี้เลยนะครับส่วนในวันนี้นะครับเราจะมาโฟกัสกันตรงการยิง Water Ammo หรือว่ากระสุนน้ำกันเลยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยปืนตัวนี้มันก็สามารถยิง Rapid Fire กระสุนน้ำได้ด้วยนะครับเรายิงนัดเดียวกระสุนมันจะออกไปสามนัดเลยเป็นอะไรที่ดีมากๆชุดเซตที่ผมมองว่าเหมาะสมที่สุดเลยนะครับในการยิงกระสุนธาตุน้ำก็คือมีสองตัวเลือกด้วยกันนะครับนั่นก็คือชุดเซตของ Safi'jiiva เองหรือว่าชุดเซตของ Silver Rathalos นะครับโดยหลักๆแล้วนะครับชุดเซต Safi'jiiva เนี่ยเมื่อเราปลดอาวุธออกมามันเราจะได้ Critical นะครับมาที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับได้ Element Attack หรือว่า Status Effect นะครับบวกขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเลยถือว่าเยอะมากๆเลยเทียบกับชุดเซตของ Silver Rathalos นะครับที่ได้มาแค่ True Crit Element True Crit Element นะครับมันจะ work กับปืนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่า True Crit Element แต่ละอันก็จะบวกไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเลยมองว่าการใส่ชุดเซตของ Safi'jiiva นะครับมันดีกว่าใส่ True Crit Element นั่นเองบิวง่ายกว่าด้วยจากที่ผมได้ทดสอบดูแล้วนะครับทั้งสองชุดเซต build up จนเต็มแล้วเนี่ยใช้ปืนตัวเดียวกันใช้จาก gem ที่ผมมีนะครับ damage มันจะเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับที่ผมเอาไปยิงใน Training Room ยิงไอ้เจ้าเครื่องรถยนต์อันนี้เนี่ยมันจะได้ damage ออกมาประมาณสองร้อยเก้าสิบแปดนะครับยิงหกนัด ที่มันยิงหกนัดเพราะว่ามันจะยิงออกไปสามนัดใช่ไหมครับเป็น Rapid Fire แล้วกระสุนธาตุนะครับมันจะมีความสามารถในการเจาะด้วยนะครับเจาะออกไปอีกนัดหนึ่งก็รวมแล้วเป็นหกนัดนะครับถ้าเราสามารถยิงได้พอดี ข้อดีหลักๆของกระสุนธาตุเลยนะครับคือมันจะไม่คิดว่ามันเป็นการโจมตีประเภทกระสุนนะครับมันจะนับว่ามันเป็นการโจมตีธาตุเพราะว่าการโจมตีประเภทกระสุนเนี่ยมันจะนับแค่ฝั่งรอของปืนเท่านั้นนะครับแล้วก็การโจมตีธาตุมันก็แค่ว่าคิดว่าเป็นธาตุเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนหลังเลยนะครับว่ากระสุนธาตุเนี่ยมันดีกับการจัดการกับ Safi'jiiva ยังไงนะครับนั่นแหละครับหลังจากที่ผมได้ลองทดสอบดูแล้วนะครับชุดเซตของ Safi'jiiva กับ Silver Rathalos เนี่ย damage มันเท่ากันเป๊ะๆเลยแต่ว่าทางฝั่งของชุดเซต Safi'jiiva เนี่ยเราจะสามารถใส่ Decoration ได้มากกว่านะครับเพราะว่ามีช่องสล็อตที่เยอะกว่าในตัวชุดของมันรวมไปถึงเรายังสามารถใส่สร้อย Razor Sharp ได้ด้วยหรือว่าสร้อย Spare Shot ได้ด้วยนะครับตัวนี้จะทำให้เรายิงแล้วมีโอกาสที่จะไม่เสียกระสุนไปนะครับอันนี้จะประมาณ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละผมไม่แน่ใจตัวเลขเหมือนกันเพราะอันนี้ไม่ได้เป็น True Laser Sharp นะครับแต่เป็นแค่ Razor Sharp ธรรมดาผมเลือกใส่สร้อยเข้าไปเรามาดูตรงการ Awakening กันดีกว่านะครับตรงการ Awakening ของปืนตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆ Awaken เป็น Attack นะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่สามารถ Awakening เป็น Element Up ได้ก็เลยต้อง Awakening เป็น Attack นะครับสำหรับปืนแต่ว่าอีกสองอย่างหลักๆที่เพื่อนๆต้องมีเลยนั่นก็คือ Element Capacity นะครับอันนี้จะทำให้เพื่อนๆถือกระสุนธาตุได้เยอะขึ้นก็คือกระสุนธาตุน้ำของเรานั่นเองอันนี้ก็ไปที่เลเวลสามเลยนะครับจะทำให้เราถือกระสุนธาตุน้ำได้ห้านัดโดยที่เราไม่ต้องใส่ skill Release เลย และอีกหนึ่งอันนะครับที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือ Reload Assist ครับผม เพราะว่าเดี๋ยวใน mod เนี่ยเราจะอัปเกรดเป็น Recoil นะครับ เราเลยเอา Reload Assist มาไว้ตรงนี้ การที่เราใส่ Reload Assist ไปตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เรานะครับสามารถ Reload ได้เร็วขึ้นจาก Average เป็น Normal นะครับ และต่อมานะครับก็คือให้เรา Augment เป็น All Element เลยนะครับ อันนี้ให้ Augment ธาตุให้เต็ม Max เลย เพราะว่าการ Augment ธาตุเนี่ยหลักๆ มันจะมีข้อดีคือมันจะเพิ่ม cap ของธาตุขึ้นไปด้วยนะครับ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน cap ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากระสุนน้ำเนี่ยมันไม่ได้บอกว่า damage ธาตุของเราเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ มันจะบอกแค่ว่าเราสามารถยิงกระสุนน้ำได้ แต่มันไม่ได้บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยธาตุน้ำของเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับ เออ อันนี้มัน cap ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าผมมองว่าการที่เรา augment นะครับ มันเป็นการเพิ่ม cap ขึ้นไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเคยเช็คมาแล้วกับอาวุธชนิดอื่นนะครับ ถ้าเรา augment เข้าไปมันก็จะเพิ่ม cap ของเราเข้าไปนะครับ บวกกับชุดเซต Safi'jiiva นะครับที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้คือมันจะเพิ่ม Element Attack ของเราขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าเราปลดอาวุธออกมา ในฝั่งของการ Custom Mod นะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปเลยนะครับว่าให้ใส่เป็น Full Recoil เลยนะครับ การใส่ Full Recoil ที่บวก สี่ นะครับ อันนี้มันจะทำให้ปืนของเราเนี่ยไม่มีการกระตุกเลยนะครับ หรือว่าเป็น low เลยนะครับ มันจะทำให้เรายิงได้ต่อเนื่องขึ้นนะครับ แล้วก็หลักๆ คือการเพิ่ม attack speed ของเรานั่นเอง มันจะทำให้กระสุนของเราออกไปได้รัวมากๆเลย เหมือนกับปืนกลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการใส่ recoil สี่เนี่ยถือว่าจำเป็นเลยนะครับ โอเคครับผมเรามาดูตรงการใส่ slot skill กันดีกว่านะครับ หรือว่า decoration ของเรานั่นเอง โดยหลักๆแล้วนะครับสกิลที่เราจะเน้นเนี่ยเราจะเน้นไปที่สกิล stream นะครับหรือว่า water attack ของเราเลย เราไม่ได้เน้น cri สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจริงๆ ชุดนี้ก็ cri เต็มร้อยเหมือนกันนะครับ แต่ข้อเสียของชุดนี้คือเราไม่มี cri ธาตุนะครับ การที่เรายิง cri ติด cri เนี่ยมันแปลว่า แค่ฝั่ง law ของเราเท่านั้นนะครับที่ติด cri ธาตุของเราไม่ได้ติด cri เลยนะครับเพราะเราไม่ได้ใส่ cri ธาตุเอาไว้ แต่ว่า damage ธาตุของเราเนี่ยมันแค่บวกขึ้นมาจากจำนวนที่เรามีอยู่เยอะแค่นั้นเองนะครับหลักๆแล้วนะครับให้ใส่ skill ธาตุให้เต็มเลย อันนี้ผมใส่เป็น gem Stream นะครับ gem Stream เนี่ยมันคือ gem Water Attack บวกธาตุน้ำให้เต็มที่เลเวลหกเลยนะครับผมใส่ไว้ สาม อันเลย ต่อมานะครับอีก สอง ช่องผมใส่ Expert เอาไว้เพื่อให้ cri ผมเต็มร้อยนะครับและผมเลือกใช้เป็น Mighty นะครับหรือว่า Maximum Might นั่นเองคู่กับ Vitality นะครับและ skill ที่สำคัญมากๆนะครับก็คือ Destroyer นะครับที่จำเป็นต้องใส่ให้เต็มเลย ตรงนี้นะครับเป็น build set ที่ผมมองว่าทำค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนๆจำเป็นจะต้องมี gem Stream นะครับถึง สาม อันเลย ในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้มี gem Stream ถึง สาม อันนะครับผมก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนสร้อยนะครับเปลี่ยนสร้อยเป็นสร้อยธาตุน้ำแทนใส่ธาตุน้ำให้เต็มก่อนไม่ต้องใส่ Razor Sharp ก็ได้นะครับถ้ากระสุนหมดบ่อยก็ให้เราใช้ Farcaster นะครับกลับไปหยิบกระสุนใหม่ก็ได้นะครับและอีกหนึ่ง skill ที่จำเป็นมากๆเลยนะครับในการลง Safi'jiiva นั่นก็คือ Destroyer นะครับห้ามลืมเด็ดขาดนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับผมมองว่าแค่ใส่เลือดให้เต็มใส่ธาตุน้ำให้เต็มแล้วก็ใส่ Destroyer นะครับแค่นี้ก็พอแล้ว cri เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ให้เต็มก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆ damage ที่เรา boost up มาคือฝั่งของ damage ธาตุแล้ว damage ธาตุของเรามันไม่ได้ติด cri นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไป boost cri ก็ได้ไปใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ของผมเนี่ยผมคิดไม่ออกก็เลยต้องใส่ cri ไปนะครับแทนที่จะใส่ Attack นะครับผมมองว่าใส่ cri มันก็น่าจะดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนในผ้าคลุมนะครับผมก็ได้ใส่เป็น Coalescence เอาไว้นะครับ Coalescence เนี่ยถ้ามัน active เมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะบวก damage ธาตุให้เราอีก สามสิบ นะครับที่เลเวลหนึ่ง หกสิบ ที่เลเวลสอง แล้วก็ เก้าสิบ ที่เลเวลสามนะครับอันนี้ก็เลือกใส่ไว้ที่เลเวลสองก็บวกได้มี หกสิบ นะครับถ้าผมใส่ผ้าคลุม Glider Mantle เมื่อไหร่เนี่ยโอเคครับผมเรามาดูสรุป skill กันเลยดีกว่านะครับผมจะได้ skill ธาตุน้ำนะครับมาที่เลเวลหก skill cri eye มาที่เลเวลห้านะครับ Health Boost Max เลยนะครับที่เลเวลสาม cri Boost เนี่ยติดมากับชุดเซตของ Safi'jiiva อยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้เป็น build ธาตุนะครับ Path Breaker นะครับอันนี้จะทำให้เราจัดการกับ Path Safi'jiiva ได้เร็วขึ้น Evade Window นะครับอันนี้ skill กลิ้งหลบนะครับอาจจะใส่ให้เต็มเลยก็ได้นะครับเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ดีมากๆเลย Maximum Might นะครับอันนี้ผมก็ใส่เพื่อ boost up critical ของผมให้มากขึ้นไปอีกนะครับแต่เหมือนที่ผมบอกตอนแรกแหละไม่จำเป็นต้องใส่ critical ให้เต็มก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็น build ธาตุน้ำนะครับเราอาจจะไปใส่ skill ฝั่ง defense หรือว่า skill อย่างอื่นก็ได้นะครับ Blight Resistance นะครับอันนี้ได้มาที่ level สองนะครับจะทำให้เราติด Blight น้อยลงนะครับเหลือที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ติดมากับชุดเซตของ Safi'jiiva อยู่แล้วนะครับ Razor Sharp หรือว่า Spare Shot อันนี้ได้มาจากสร้อยเลยนะครับถ้าใครไม่มีสร้อยหรือว่าไม่มี gem ธาตุน้ำนะครับก็ให้เปลี่ยน skill นี้ออกไปก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหาเลยส่วน Two Specialist ผมก็ใส่ไว้ในผ้าคลุม Temporal ของผมนะครับแล้วก็ Coalescence อย่างที่ได้บอกไปนะครับใส่ไว้ที่ Level สอง ในผ้าคลุม Glider Mantle นะครับในส่วนของการจัดไอเทม loadout ของเรานะครับหลักๆแล้วก็ให้เราหยิบกระสุนธาตุน้ำไปเลยนะครับไปเต็มกระสุนพารากระสุนหลับนะครับ sticky เผื่อไว้ด้วยก็ได้นะครับและที่เหลือก็อาจจะเป็นกระสุน heal หรือว่ากระสุนจับก็ได้นะครับซึ่งจริงๆเอาไปลง Safi'jiiva ก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วแหละแต่ที่สำคัญเลยเพื่อนๆต้องนำอันนี้ไปด้วยนะครับมันก็คือ Floor Fern นะครับ Floor Fern เนี่ยมันใช้ craft กระสุนธาตุน้ำนะครับบวกกับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ Farcaster นะครับในกรณีที่กระสุนเราหมดนะครับให้เราใช้ Farcaster กลับมาที่ฐานเพื่อหยิบกระสุนไปยิงต่อนะครับแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลย จริงๆในการล่า Safi เนี่ย Farcaster มันก็มีให้ฟรีทุกคนอยู่แล้วนะครับและอย่าลืมหยิบกันไปเลยนะครับอยู่ในกล่องสีฟ้าที่หน้าแคมป์ของเราเลย โอเคครับผมหลังจากเราได้ชุดกันแล้วนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจริงๆแล้วเราควรจะเล่นยังไงนะครับในการออกไปจัดการกับ Safi'jiiva เราควรจะโฟกัสตรงไหนนะครับยิงตรงไหนของ Safi'jiiva เลยหลักๆแล้วนะครับให้เราจำไว้ว่าปืนของเราเนี่ยเป็นปืนธาตุน้ำนะครับไม่ได้ทำ damage แบบปืนนะครับแต่เราทำ damage แบบธาตุนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้คือ hit zone ของ Safi'jiiva นะครับหลักๆแล้วให้เราโฟกัสตรงส่วนที่มี hit zone ธาตุที่สูงนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมมองว่าปืนสามารถยิงได้แน่นอนคือปีกนะครับปีกของ Safi'jiiva เนี่ยในส่วนที่เป็นสีแดงนะครับตรงโคนปีกมันรวมไปถึงตรงที่มันกางออกครับตรงที่เป็นสีแดงทั้งหมดเลยอันนี้เราสามารถยิงปืนธาตุน้ำของเราเข้าไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเราไปยิงตรงที่ใบปีกมันเนี่ยตรงที่มันเขียนว่า webbing เนี่ยตัวนี้จะยิงไม่เข้านะครับเราต้องยิงตรงที่เป็นสีแดงเท่านั้นต่อมานะครับก็คือหลังจากที่เราจัดการปีกของ Safi'jiiva เสร็จแล้วเนี่ยสองข้างเรายิงคนเดียวแตกแน่นอนนะครับถ้าเราใส่ Destroyer มาต่อมาผมมองว่าให้เราโฟกัสตรงหลังของมันนะครับหลังมันก็แพ้ธาตุเหมือนกันเพราะว่าหลังของ Safi'jiiva เนี่ยคนอื่นตีไม่ถึงอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ใช้ปืนหรือว่าไม่ใช้ฟองแมลงกระโดดขึ้นไปตีเนี่ยซึ่งการใช้ปืนยิงนะครับมันจะเห็นได้ว่า hit zone ของมันเนี่ยจะแค่สามเองแต่ว่าธาตุนะครับมันจะยิงเข้าก็คือสิบห้านะครับมี hit zone ที่ธาตุที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันในตรงหลังของมันเพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถใช้ปืนธาตุน้ำยิงหลังได้ด้วยนะครับหลังจากเราทำลายปีกกับหลังของมันเสร็จแล้วนะครับหลักๆต่อมาก็คือให้เพื่อนๆเล็งหัวของมันเลยนะครับที่หัวของ Safi'jiiva เนี่ยจะมี hit zone ต่างกันสองแบบนะครับคือ head กับ snout snout เนี่ยคือปลายจมูกของมันนะครับถ้าเราไปยิงที่ปลายจมูกของมันมันจะเบากว่ายิงที่หัวของมันนะครับที่หัวของมันหลักๆเนี่ยให้ยิงตรงประมาณตาถึงเข่าของมันนะครับที่ผมได้ลองเล็งดูตรงนั้นน่ะจะยิงธาตุได้เข้าได้เยอะมากๆเลยที่ยี่สิบห้านะครับ hit zone ของมันถือว่าสูงมากเลยสำหรับการยิงธาตุแล้วก็ที่เหลือนะครับถ้าเพื่อนๆได้เบรกทั้ง wing ทั้งหัวทั้งหลังของมันหมดแล้วนะครับผมมองว่าก็ไปยิงขาหลังก็ได้นะครับขาหลังก็แพ้ธาตุน้ำเยอะเหมือนกันนะครับ Safi'jiiva จริงๆแล้วมันจะแพ้ธาตุทุกธาตุเท่ากันนะครับแต่ว่าที่เราเลือกใช้เป็นปืนธาตุน้ำเพราะว่าปืนธาตุน้ำเนี่ยมันเป็นปืนที่ดีที่สุดเลยมีกระสุนพาราด้วยมีกระสุนหลับด้วยแล้วก็มี recoil ที่ต่ำมากๆเลยนี่แหละครับคือหลักๆเหตุผลเลยที่ว่าทำไมปืนอันนี้นะครับถึง popular มากเลยในการเอาไปล่า Safi'jiiva นะครับหรือไม่นะครับเราก็อาจจะช่วยเพื่อนๆเราตัดหางก็ได้นะครับโดยการยิงหางยิงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้ามีคนตัดอยู่มันก็จะช่วยทำ damage ได้เหมือนกันนะครับอย่างตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับหนึ่ง flight ของผมหนึ่ง run ของผมเนี่ยผมยิงคนเดียวแตกถึงสี่อย่างเลยนะครับปีกสองข้างหลังแล้วก็ที่ส่วนหัวของมันนะครับใน flight นี้ รู้สึกเป็นไฟที่เล่นและภูมิใจมากเลยทำแตกคนเดียวสี่อย่างเลยไม่เคยทำได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับปืนนี้ถือว่าเรียกว่าเป็นปืนที่โหดจริงๆโอเคครับผมสรุปกันเลยนะครับวันนี้กับ Safi Aquashot ปืนนี้นะครับหลักๆแล้วมันก็จะได้มาจาก Safi'jiiva นี่แหละผมมองว่าเป็นปืนแรกเลยนะครับที่เพื่อนๆควรจะหยิบมาจากในการฟาร์ม Safi ก่อนที่จะไปฟาร์มอาวุธชนิดอื่นนะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับในการที่จะได้ปืนมาง่ายๆคือให้เราใช้อาวุธอะไรก็ได้นะครับลงไปตี Safi'jiiva ช่วงแรกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีปืนตัวนี้แล้วก็ตอนไปรับรางวัลเนี้ยให้ไปเปลี่ยนเป็นปืนนะครับแล้วก็มากดรับรางวัลมันก็จะ random ปืนออกมาให้เราสองอันอืมครับผมก็หยิบ Aquashot มาก่อนเลยแล้วก็เอาไป Awaken ก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ปืนตัวนี้ฟาร์มไปเลยนะครับแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำเลยนะครับหลังจากนั้นโอเคครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกผมกันหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆเคยใช้กันหรือเปล่านะครับกับ Safi Aquashot สำหรับชาว พี เอส โฟร์ ส่วนสำหรับชาว พี ซี เนี่ยก็มีคำถามอะไรเกี่ยวกับปืนตัวนี้หรือว่าเกี่ยวกับบิวอะไรนะครับก็รีบคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ MattMass Gaming ก็ต้องขอตัวก่อนอีกครั้งแล้วนะครับก็ครบกันแล้วนะครับตามความเรียกร้องกันเลยกับ Safi Aquashot ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าคิดว่าข้อมูลตัวนี้มีประโยชน์กันเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนอีกครั้งแล้วนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ